ครับ เป็นหมายนานะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองตีดูครับ กบยาง เอส วัน นะครับ เหยื่อตัวใหม่นะนัดนะครับโหราชา เดี๋ยวลองดู ตีกับน้องเฟิร์ส ยืนนี่แหละเดี๋ยวหน้านั่งตียืนนั่นเลย ถามว่าใช่นากันเด้อ
โอ้ยแมงหัว
ตาย
เนี่ย คือ ไม่ได้มาลงเลย อู้นคุณสองเสือเลย เอา กัดเด่น เอาบ่กัด
เย็นเดี๋ยวกัน
ไม่กิน อุ้ย อุ้ยกองหัวเดี๋ยวเดี๋ยวกอง บ่โดน อุ้ย
ผมใช้ไปโลเลย
นี่คุณจะนะลูก ปวดแขน ถ้ากระชากเลย
ใส่ไปโลเลยป่ะ
ยากกระเด็นขาดอีกแล้วพ่อ
ก่อนก่อนตัวนี้ก่อน
เป็นเลย ตบต่อหน้าเลย เอาอีกอีก นี่อีกเป็น ลงตั้งนานแล้วไม่ได้จอง
นี่คือคือต่างหน้า ต่างหน้ามากกว่า
แต่เขาแบบดีไปกัด นี่หัวหัวมันอยู่เลย กัดแห้งตบเลย
นี่เก่งว่าไปโลเห็นยันตัว โอ้ยยันเนื้อแม่งเลย เราดีเลยแต่กิน ตอนที่มันเกี่ยวดีจังวะ นี่แค่ตอนที่ลงเนี่ยเอ็ดวัน อีเอาคลิปกูว่าได้ด้วยนี่
โอ้ กระตุกแบบนี้เลย โอ้เก่งเลย
มันเห็นมาแล้วครับ กบยาง เอส วัน นะครับผมเป็นหมายนา จะลองตรงนี้ดูครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ของนานัทนะครับ คันนามันเล็กนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้แบบนี้แล้วกัน
โอ้ย
ครับ ตีกับน้องเฟิร์สนะครับ
โอ้เป็นไง
ตีไปครับเดี๋ยวตัด คุณเพาะรอพ่อก่อน รอพ่อวิ่งก่อน มือนี้ไปซื้อแท็บเล็ตดิ
น่าจะแม่น
เอื้อยเอื้อยว่ามาดิ
เอื้อยครู ครูเอื้อยเพิ่นวาดรูปเก่งครูก็เลยบ่ให้มา
เป็นหยังคือไปซื้อวันอาทิตย์เอา ไอ้หม่องซื้อเวลาซื้อ แท็บเล็ตหวานที่เฮ็ดได้บ่เอา
เอื้อยบอกว่าแท็บเล็ตเฮ็ดง่ายกว่า
ง่ายยังไง
อู้ไรเลยเลย
กัดแล้วครับกัดน้องเฟิร์สโอ้โดนครับ โดนครับ <coughs> กบยางเอสวัน <laughs> กำลังคุยกันเพลินเลยครับ
อุ้ย
น้องเฟิร์ส
เลิกเล่นถอยหลัง
นะครับเอสวันนะครับ สวยครับ โอ้ยระวังระวังลงฝั่งนี้ระวัง เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งตั้งกล้องก่อน
แลนมามาตูม
วางเบ็ดก่อนครับโชว์ปลาก่อนกดฟรีตะปูนลง กดฟรีปูนก่อน เดี๋ยวหน้าคีบให้ อาคีบเอา
แลนแลนไล่มาสองตัว
บอกโอ้เห็นบ่
สองฟังเลย
ตีไปตีมากัดเห็นบ่ เออโชว์ปลาไป ครับ
จับจังใดล่ะ
นั่นแหละกำนั่นแหละกดฟรีตะปูนแล้ว ครับผมกบยางเอสวันนะครับโชว์หน้าหน่อยครับยุงกัดไม่อยากโชว์หน้าเลยนะครับ
ฮ่า
<laughs> กบยาง เอส วัน นะครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่ของนานัทนะครับ
ครูราชา
เดี๋ยว โหราชานะครับผมเดี๋ยวขอดูเหยื่อดิ โอ้ส่งสายลงคอไปเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้สีสีแดงนะครับ ครับปลาช่อนนานะครับไซส์สวยมากครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับกบยาง เอส วัน เป็นใบสปรินดัดมาตีน้ำดังดีมากครับผม โอเคครับ
สุดยอดมากครับ